ท่านครูชิ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะ เราจะไปหาคุณหมอกัน พาทิชาไปหาคุณหมอใช่ไหมคะทำไมต้องไปหาหมอ มาดูขาหนูดิโอ้โห ขาหนูเป็นตุ่มนะฮะ เราจะพาทิชาไปหาหมอที่คลีนิกในตัวอำเภอกันนะ ซึ่งก็มีพนักงานขับรถเราจ้างมาเป็นพิเศษนะฮะ นี่คือพนักงานขับรถ เราจะพาสาวน้อยคนนี้ นั่นน่ะ หนูจะไปหาคุณหมอใช่ไหมคะ น้องน้องบอกง่าง่าคือไปไปไปนะ
เป็นภาษาเทพ
ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปหาคุณหมอให้คุณหมอดูให้ว่าเป็นตุ่มผื่นอะไรนะ ลักษณะของผื่นนะคะ จะเป็นผื่นเป็นปื้นเป็นปื้นรู้จักปื้นปื้นไหมคะ
คุณหมอกีตาของกีตานะ
เออ แล้วก็เป็นตุ่มเม็ดเม็ดเรียงๆกัน
ปิดแล้วปิดแล้ว
แล้วก็บริเวณ รอบๆตุ่มจะดูแข็งๆปิดแล้ว
อะไร
<laughs> อะไรลูก อะไรลูก ขอบคุณหน่อยทุจ้าหน่อย จุ๊บจุ๊บด้วย
ว่า
โอ้
หมอ
คุณหมอแบบคุณหมอนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่คลินิกแห่งนี้กันค่ะ ไปกันเลยเราจะไปหาหมอกันค่ะ
โอ้ยแม่ปมโดนแม่ปม
ใจที่เด้อ
แม่ปม
แม่โค
โดนแม่ปมมาแล้ว
แม่โคมาแล้ว
ยังไม่คุยเลย
แม่โคมาแล้ว แม่โคจะไปไหนเนาะ
บุ้ม
ปึ้ง ตึ๊งตึ๊งตึ๊ง ตึ๊ง ตึ๊งตึ๊ง
ยัง
ระหว่างที่เรารอคุณหมอนะคะ ที่นี่เปิดกี่โมงคะ ที่นี่เปิด10 โมงใช่ไหมหนูจะไปไหน หนูจะเข้าไปดูไหม เข้าไปไหมคะ เข้าไปไหม เข้าไปไหม เข้าไป ให้ลุงพาเข้าไปไป ดึงแขนลุงหน่อย ลุงอยู่ไหน เอาลุงอยู่ไหน <laughs> ดึงลุงไหน ไปดอกไม้ไหว้พระเร็วไป ไม้ไหว้พระ ธูป3 ดอกเทียน2 เล่ม ดอกไม้1 กำ ก็แล้วแต่ศรัทธา เอาเลยคุณเอาเลย ธูป3ดอกเทียน2อ่ะพี่จ้ามา ขอเท้าด้วยลูกขอรองเท้าด้วยขอรองเท้าด้วยค่ะขอรองเท้าด้วย ไปเดินเข้าไปรองเท้าด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปลอดท้องพญานาคนะวัดใหญ่โพนพิสัยนะคะ ครั้งแรกของพี่ชายกับคุณลุงค่ะ <laughs> เราจะพาทุกคนเข้าไปรับชมนะจ๊ะ ก่อนจะเข้าไปเราก็ มีดอกไม้ธูปเทียนนะคะ เดินไหนลูกเก้า อึ๊บก็จะเป็นก้าวสูงนี่ เดิน ไปค่ะ เข้ามาก็จะเจอพระนะคะทุจ้าก่อน ทุจ้ายังทุจ้าเห็นไหมเดินเดิน ทุจ้า ข้างในเปล่า หนึ่งสอง ยันจก ใช่เฮ้ยนี่ลุงพารอดรอดเข้าไป ดูรอดเข้าไป เร็วเร็วลุงเข้าไปแล้วลุงเข้าไปแล้ว รอดแล้วเข้าไปลูก ป้าก็จะเข้าไปเร็วเร็วเราไปด้วยกันเราไปด้วยกันเร็วไม่กลัวหรอกอ่ะรอดเข้าไปสาธุเร็วรอด รอดอุโมงค์รอด อุโมงค์เข้าไปเร็ว เดินเดินเดินก้มก้มก้ม ก้มก้มก้มยังไง ก้มก้มก้ม ก้มลูกก้ม ก้มหัวลงหัวจะชนลูกก้มไป ก้มไป ยังไงอันนี้รอดสะดอกเคราะห์ ตาเอ๋ลุงมารับหน่อย ลุงรับหนูหน่อย ระวังหัวลูกระวังหัว ไปอยู่ข้างหลังก้ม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  อึ๊บ อึ๊บ
อันนี้ลอดสะเดาะเคราะห์
อันนี้รอดสะดอกเคราะห์ ค่ะทีนี้เราจะเข้าถ้ำแล้วนะ ไปดิดูดิดูดิอะไรข้างใน ป้าจับมา ดูดิดูดิ อุ๊บ อุ๊บเก่งมาก เดินลุงรอหน่อย ลุงรอหน่อย ไป ไปก้าวค่ะ ขึ้นมา ย่านเพิ่นย่านนี่อย่างเพิ่น นี่ค่อยๆเดิน สวยงามมาก มีพัดลมด้วย พัดลมเย็นสิมาร้อนได้ยังไง ก้อนหินไม่ใช่ขี้ดินลูกก้อนหิน เดินจับมือลุงลูกจับมือลุง จับมือลุง
เดินลูกเดินเอ๊ะ อึ๊บเก่งมากเลย มีสามสิบเลยนะ สวยนะ
อุ้ยแต่มันเดินเร็วก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปนะลูก สียางฟ้าวไปไหนไม่ได้ถ่ายรูปเลย เดี๋ยวยืนตรงๆเดี๋ยวป้าถ่ายรูปให้ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ไป เดินเดินค่ะ โอ้ย
ระวังนะ จะไป
ใช่ใช่ใช่
ดีมากๆเลย
ไหว้พระลูกไหว้พระ ไปไหว้พระนู่น ไหว้พระลูกไปไหว้พระ
รอย เนี่ยรอยอะไรเนี่ยขึ้นรถเนี่ย อย่างนี้ไหม เดี๋ยวไปหัดไปล้างล้อเลยล้าง
นั่งลงลูกนั่งลงเหมือนลุงอ่ะ
หอยมันเป็นลายแบบนี้เหรอ
นั่งลงข้างลุงอ่ะลูก เอ๊ะลุงไหว้พระ เร็วเร็วนั่งลงข้างลุง นั่งลงค่ะ อ่ะนั่งลงลูก นั่งลง <laughs> ทุจ้าก่อน ทุจ้าสวยๆพระจ้าลูกพระ ทุจ้ากราบสวยๆ
บ้ามันจะนุ่งด้วย
พระค่ะลูกกราบสวยๆ
ทำไมไม่ใส่สี เชื่อมัน ด้วย ไม่จริง นี่บ้านอะไร นี่จะเป็นน้ำมัน
แค่ละน้อยมันใช่ลายหอยเหรอ
กราบลูกกราบ กราบทำไงลูกกราบเหมือนลุงทำไง กราบเหมือนลุงทำไง กราบเหมือนลุงทำไง เอาลองกราบดูสิ กราบทำไงลูก ก็ไหว้พระแล้วก็ลอดอุโมงค์เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็จะพาทิชาไปหาคุณหมอ เพราะว่า หล่อนมีอาการเป็นตุ่มนะคะขาเป็นตุ่ม เป็นผื่น ทิชา <laughs> อีบึงเอ้ย นี่ค่ะขาเพื่อน ไหนป้าดูขาหน่อยหันหลังค่ะ หันหลังดูขาหน่อยค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ ตุ่ม ตอนนี้ก็มาที่คลินิกแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่คลินิกแห่งนี้โอ้ยระหว่างรอนะคะ ระหว่างรอ นะเราก็มาเล่นของเล่นอาทิชา อาโยกแล้วลูกก็กิจกก็จกก็จกก็จก <laughs> คนเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ คนเยอะอยู่เหมือนกัน โยกเลยโยก โยกก็โยก ฮีกระปกกบฮีกระปกกบฮีกระปกกบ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 
หนูได้ไหมไม่หนู
ก็ตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในขณะที่ตรวจไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ ก็รอประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้นะคะ แต่ตรวจก็ประมาณไม่ตรวจหรอกเพราะหมอดูแผลดูตุ่มก็รู้แล้วเป็นตุ่มอะไรนะคะ สายตาแป๊บเดียวรู้เลยว่าเป็นอะไรมานะคะ ก็ได้ยามากินแล้วก็ยามาทานะคะ คนป่วยนะคะ นี่ไม่ได้คนป่วยนะคะ ดูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนค่ารักษาพยาบาลครั้งนี้350 บาทรวมขนม2ห่อนะคะขนมนั้นเป็นวิตามินซีกับนมอัดเม็ดค่ะเป็นไงบ้างคะหาคุณหมอ
ที่ตาหาคุณหมดแล้ว
อ๋อเรียบร้อยแล้วนะ เรียบร้อยแล้วนะใช่ไหม
ไม่ช่วยใจ ใจ เขามันมากมากค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะอ่ะสวัสดีท่านผู้ชมก่อน สวัสดีค่ะ
ก็จบ
ฝากกดไลค์
บอกว่าได้
กดแชร์
จดแต่
กดติดตาม
จดติดตาม
ให้ด้วยนะคะ
ให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
นู่นน่ะอยู่ไง จุ๊บจุ๊บ
ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้แน่เนอะจ้า จะมีเวลาก็เข้ามาคุยในไลฟ์สด คลิปจะดีหรือไม่ดีอย่างไร ก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปไง บอกกันให้รู้ให้เข้าใจ กันได้อย่างดี รักนะจ้าจุ๊บจุ๊บ